ว่าถูกหรือผิดก็จะมีการขออภัยและก็ให้อภัยซึ่งกันและกันนะครับ
เขาไปหลายโพด
ถ้าเข้าไปเยอะก็ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวจะเอาถาด นะเอาถาดมาวางไว้ตรงข้างหน้าก็ได้นะครับเพราะว่าถ้าเข้าไปข้างในแล้วก็คงจะ แออัดนะครับเอาถาดมาวางไว้ตรงนี้ก็ได้นะครับ ครับนั่งข้างนอกก็ได้นะครับนั่งข้างนอกเลยนะครับเพราะว่าข้างในเต็มแล้วนะครับเนาะ นั่งข้างนอกตรงนี้นะครับเดี๋ยวก็ ทางเจ้าหน้าที่นะครับจะเอาถาดมารับเองนะครับตามขอขมานะครับอยู่ที่ไหนก็ขอขมาได้นะครับ ครับ
ครับถ้าพร้อมแล้วในลำดับต่อไปนะครับก็ ตั้งจิตตั้งใจนะครับคนที่อายุมากกว่าผู้วายชนให้ถือธูปไว้เฉยๆ ครับถือธูปไว้เฉยๆไม่ต้องยกมือพนมนะครับ ถ้าอายุน้อย พร้อมแล้วตั้งนะโมสามจบพร้อมกันนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะกายกรรมสาม วจีกรรมสี่ มโนกรรมสาม กรรมทั้งสามนี้ ที่ข้าพเจ้า เคยได้สบประมาทพลาดพลั้ง ต่อหน้าหรือลับหลัง สิ่งหนึ่งประการใด หนักก็ดี เบาก็ดี ควรก็ดี หรือไม่ควรก็ดี ด้วยเจตนาก็ดี หรือไม่เจตนาก็ดี ขอให้นายสอนสิริทรัพย์มากนี้ จงอโหสิกรรม ให้แก่ข้าพเจ้า ด้วยเถิด กายกรรมัง วจีกัมมัง มโนกัมมัง อโหสิกัมมัง สัพพะปาปัง วินาศตุ อิทัง มัตตกา สรีรัง อุ วิยสินจิตัง วจีกัมมัง มโนกัมมัง อโหสิกัมมัง สัพพะปาปัง วินัสสตุ อิทัง มัตตกา สรีรัง อุทกัง วิยสินจิตัง อโหสิกัมมัง ตติยปี กายกัมมัง วจีกัมมัง มโนกัมมัง อโหสิกัมมัง สัพพะปาปัง วินัสสตุ อิทัง มัตตกา สรีรัง อุทกัง วิยสินจิตัง อโหสิกัมมัง สาธุ
ครับอันนี้ก็จะเป็น ขอขมาศพเป็นครั้งสุดท้ายให้ญาติพี่น้องนะครับ ในครอบครัวมา ร่วมนะครับขอขมา ก่อนที่จะเคลื่อนร่างนะครับของควาญเล็กนะฮะ สู่เมรุต่อไปนะครับ นี่ครับ พิธีขอขมานะครับ ให้ญาติพี่น้องนะครับมาร่วมขอขมามาร่วมส่ง ดวงวิญญาณของ ควาญเล็กนะครับ
ช่วยกันยกโลงครับ